สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องประวัติดนตรีไทยทั้งสามประเภทกันนะคะ จะมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย
หนึ่ง วงเครื่องสาย เป็นวงดนตรีที่เน้นเครื่องดนตรีประเภทสาย เช่น ซอด้วง ซออู้ จะเข้ ผสมกับเครื่องกำกับจังหวะ ประวัติ พัฒนามาจากรูปแบบการบรรเลงที่มีเครื่องสายเป็นหลัก เริ่มเป็นที่นิยมในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น มีความอ่อนหวาน นุ่มนวล เหมาะสำหรับการขับกล่อมในงานสังสรรค์ขนาดเล็กในวังหรือในบ้าน ลักษณะเด่น เสียงไพเราะ นุ่มนวล ใช้บรรเลงในงานมงคลได้หลากหลายค่ะ
สอง วงปี่พาทย์ เป็นวงดนตรีที่เน้นเครื่องดนตรีประเภทตีและเป่า เช่น ปี่ใน ระนาดเอก และฆ้องวง ประวัติ เป็นวงดนตรีไทยที่เก่าแก่ที่สุด มีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยและอยุธยา เดิมอาจมีเพียงปี่กับฆ้อง ต่อมาพัฒนาจนมีเครื่องดนตรีครบชุดในปัจจุบัน ใช้บรรเลงในงานพิธีกรรมสำคัญ งานหลวง งานศพ และประกอบการแสดงโขน ละคร ลักษณะเด่น เสียงดังกังวาน มีพลัง ใช้ในงานพิธีการที่ต้องการความยิ่งใหญ่
สาม วงมโหรี เป็นการผสมผสานระหว่างวงเครื่องสายและวงปี่พาทย์ เพื่อสร้างความสมดุลของเสียง ประวัติ มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยา เดิมเป็นวงของผู้หญิงที่เล่นในวัง ต่อมาในสมัยรัตนโกสินทร์ ได้มีการปรับปรุงรูปแบบและขนาดของเครื่องดนตรีให้เล็กลง เช่น ใช้ระนาดเอกมโหรี ฆ้องวงมโหรี เพื่อให้เสียงเข้ากับเครื่องสายได้อย่างดียิ่งขึ้น ลักษณะเด่น เป็นวงดนตรีที่มีความกลมกลืนที่สุด ผสมผสานความนุ่มนวลของเครื่องสาย และความกังวานของเครื่องดนตรีเข้าด้วยกัน ใช้บรรเลงในงานมงคลสมรส หรืองานรื่นเริงทั่วไป